ทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายกับ Kitchen Nut น้ำซุปที่แสนธรรมดา ดูแล้วเป็นเรื่องที่ง่ายๆ แต่หลายคนพลาดตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้รสชาติอาหารที่ทำออกมา ไม่อร่อยกลมกล่อมเหมือนอย่างกับที่เราไปทานที่ร้านค่ะ วันนี้มีสูตรทำน้ำซุปแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่มาฝากค่ะ สูตรนี้เราไม่ได้ใช้กระดูกซุปหรือโครงไก่นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ หลังจากผงนัวอันเล็กน้อยตรงนี้แล้วนะคะ ลืมถ่ายกดไว้ค่ะว่าใส่อะไรเพิ่ม ทีนี้อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ เติมแล้วก็ลองชิมน้ำซุปนะคะ จะได้รู้จักน้ำซุปหม้อนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นรสชาติที่นุชชิมแล้วถูกใจค่ะ พอน้ำซุปอร่อย เมนูของเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ